ไกลไปสู่นรก เปื้อจักไปโยกยังฝูงเปรต ปวิสิตวา เจ้าก็ไปสู่ในเขตยมพิบาลหั้นแล เมื่อพญายมพิบาลหันแล้วก็ไหว้ต๋นแก้วเตปามาลัยแล้วจ๋ากำไปว่า ข้าแด่เจ้าต๋นบุญมาก เจ้ากูลุกจากเขตประเทศใดมานั้นจา จุมปูติปาตะโก มหาเถรเจ้าเตปามาลัยก็ขานกำไปโดยริมว่า เฮาลุกจากทวีปจุมปูมา ย้อนมีกำปรารถนามั่งใค่โผดยังสัตว์อันต้องตุ๊กข์โต้ษในอบายนั้นแล ยมราชา อาหา ตี้นั้นพญายมราชก็ยอมืออภิวาทวันตาว่า ข้าแด่พระบุญนาต๋นองอาจ อันว่ามนุษย์จาติจุมปูเขายังดูกระตำบุญหรือกระตำบาปอันจา สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์นานามวลมาก กันว่าเขาต๋ายละขาบจากเมืองคน ก็ปาเอาต๋นมาสู่ในอบาย ก็ยังมีหลายเหลือล้น เขาก็ปรารถนาใค่หื้อป๊นจากตุ๊กข์โต้ษ ได้เสวยสุขจ้อยโจดเจยบาน ด้วยเตจาบุญสมภารแห่งพระเป๋นเจ้า ขอเมตตาผลเผตหนุ่มเฒ่านั้นแด่เต๊อะ ตี้นั้นมหาเถรเจ้าเตปามาลัยได้ยินกำไขโอกาสแห่งยมราชา ก็เสด็จไกลกล้าไปสู่อบาย ก็หันสัตว์นรกหลายมวลมาก ได้ทรงยังวิบากนานา ต๋ามกำปามาตกแต่ง นรกแปดแห่งปู๊นโก ต๋ายแล้วกลับเป๋นโตดังเก่า ไฟฟองเอาอยู่คืนวัน เป๋นหมอกควันร้อนไหม้ อุสุตานรกใจ๋สามัญ โลหะกุมภีหันนรก อากุมภีหันใจ๋จ้า วิตารณีไฟรุ่งกาแดงเขียว สังฆตานรกไฟเป๋นเปลวไหม้เดือด อเวจีร้อนเบาเหือดดังฟองไฟ โรรุวานรกหื้อสัตว์เป๋นไปหลายเยื่อง สัตตานรกเป๋นดั่งเครื่องกงจักร วิริยะนั้นหนานังเบาเศร้า มหาเถรเจ้าเตปะมาลัย เต้าว่ามีใจ๋มันใค่โผดหื้อสัตว์ได้ป๊นจากตุ๊กข์โต้ษในอบาย เจ้าก็เบาดูได้แต่ไส้ เว้นแต่โผดบ่ได้ ย้อนเวรย้อนกรรมนักห้าประก๋าน เหตุยังต้องโต้ษทรมานอนันตริยกรรมหยาบจ๊า จักรอไว้ถ้าพระอริยเมตไตรยะมาโผด จึงจักป๊นโต้ษไปลุนแลนา ตี้นั้นมหาเถรเจ้าเตปะมาลัยก็รีบเสด็จกระไกลขึ้นมาสู่ยังตี้อยู่ยมราชา ก็ไขขียาหื้อฮู้ข่าวจู้อันอันหั้นแล ตี้นั้นยมพิบาลธิราชก็ยอมืออภิวาทก้มเกล้าไหว้มหาเถรเจ้าเตปะมาลัยแล้วจากำไปโอกาส ว่าข้าแด่พระต๋นองอาจทรงธรรม ผู้ข้าขอสั่งกำเมือบอกแก่จาวเมืองนอกจุมปู ว่าหื้อปากั๋นมีศีลจูอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทตางตาน อย่ามีใจ๋หันบาปเศร้า อย่าด่าสังฆะเจ้าและจีพราหมณ์ หื้อได้ปฏิบัติต๋ามไปใจ๋ใจ๋ อย่าตัดไม้สะหลีมหาโพธิ์ อย่าม้างแก้วโกศและเจดีย์ กันว่าต๋ายหนีจากเมืองคน หื้อได้เอาต๋นไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ อย่าได้ปากั๋นมาสู่ยังตี้อยู่อเวจี อันตุ๊กขีร่ำร้น จักรอดป๊นนั้นยาก ย้อนกรรมหากระตำมาแลนา เถโร อันว่ามหาเถรเจ้าเตปะมาลัย กันได้ยินกำไขแห่งยมราชา ก็รีบเสด็จมาด้วยลวงอากาศ ก็มาสู่อาวาสวิหารต๋นก็มีวันนั้นแล ปุณณทิวเส กันรอดวันลุนรุ่งเจ๊า มหาเถรเจ้าก็ถือเอาบาตรทรงผ้าคาดปริมณฑล แล้วเสด็จไปสู่หนบ้านโภชนาคาม เปื้อหื้อกองวัตตะงามบ่ขาด ก็บิณฑบาตนั้นหั้นแล มนุสสา อันว่าคนตังหลายหนุ่มเฒ่า เขาหันมหาเถรเจ้ามาบิณฑบาต ก็ปากั๋นโอกาสยอตาน ยังภิกขาหารข้าวน้ำบ่ขาดพร่ำจุผู้ยิ่งใจ๋ ตี้นั้นต๋นบุญภายมหาเถรเจ้าก็โอกาสเล่าเจียรจา ว่าดูราอุปาสกาอุปาสิกาเหย มวลหมู่เราได้ไปสู่อบาย จุมสัตตาหลายมวลมาก เขาได้ฝากกำมาหาปี้น้องอันอยู่ในแห่งห้องจุมปู ว่าขอได้อินดูหมู่เปรตอันอยู่ในห้องเขตอบาย เขาได้ทรงตุ๊กข์หลายค่ำเจ๊า ขอปี้น้องเผ่าวงศา กระตำบุญมาหาหยาดน้ำ อุทิศบุญมาก้ำ หื้อเขาป๊นจากตางตุ๊กข์ยากในอเวจี ขอบุญมีได้ส่งอยู่ หื้อได้เมือเกิดอยู่เมืองบน ไปแตบใก้อินตาต๋นผ่องแผ้ว ได้ปู๋จาพระเกศแก้วจุฬามณีสลีมหาธาตุ บ่หื้อได้ขาดจู้วันศีลแด่เต๊อะ ว่าอั้นแล้วพระต๋นแก้วก็เรียบขึ้นมาสู่ยังตี้อยู่วิหารต๋นก็มีวันนั้นแล แล้วแต่นั้นไปคนตังหลายหนุ่มเฒ่า กันได้ฟังธรรมมหาเถรเจ้าบอกกล่าว หื้อได้ฮู้ข่าวกองดี ก็ปากั๋นเว้นหนีกรรมบาป เอาต๋นหาบตางบุญ อุทิศบุญหนุนไปหายังหมู่วงศาอันต๋ายไปเป๋นเปรต อยู่ในห้องเขตอบาย หื้อเปรตตังหลายได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากริมเร็วปัน แล้วก็ปากั๋นมวลหมู่รักษาศีลอยู่ฟังธรรม หลีกเว้นกรรมน้อยใหญ่ เขาจึงส่งบ้านไขว่ญิงจายก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตา กิริยาอันกล่าวยังมาลัยจาดกก็สาเร็จจะบรมนกาลกลเต้านี้ก่อนแล